วีโกหน้าแชมป์นะคะใครที่ตามหาสีบรอนทองแบบนี้อยู่นะจ๊ะและเป็นโชมสุดท้ายนะของแชมป์นะคะวันนี้ต้องรีบมาหาแน่ๆเลยนะเพราะว่าได้คันนี้มาคือสวยมากและที่สำคัญได้รถปี2013นี่คือโชมสุดท้ายของเขาเลยนะจ๊ะกระจังหน้าโครเมียมนะคะมีจมูกมาให้หายใจแบบนี้จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Toyota าวีโกหน้าแชมป์นั่นเองนะคะ แนนน่ๆๆจะพาไปดูด้านในค่ะว่าคันนี้นะคะให้อะไรมาบ้างเดินตามเนเน่มาเลยนอกจากหน้ารถที่เรารอแบบนี้เขาให้อะไรมาบ้างมามาดูในรถกันค่ะเปิดประตูมานะจะ๊ะจะเจอกับที่หุ้มบาะที่เป็นวีโก้แบบนี้นะคะสีเป็นสีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสีอะไรสีเนื้อทุกคน สีเนื้อสีเบจนะจ๊ะใครที่ชอบสีเนื้อสีเบจแบบนี้ให้รีบมาจับมาจองนะจ๊ะอันนี้มันเป็นที่หุ้มบอกเดี๋ยวเน่ดูให้ว่าเขาเบอกเขาจริงจริงมันจะเป็นเป็นบอกผ้ากำมะหยี่สีเนื้อสีเบจเหมือนกันนะคะสีเนื้อสีเบดเหมือนกันก็คือสีเดียวกับไอตัวนี้เลยผ้าด้านบนนะคะคันนี้เอาใจวัยรุ่นใส่ซิ่งตรงนี้ค่ะหัวเกียร์เปลี่ยนมาแล้วนะจ๊ะพวงมาลายัยเป็นพวงมาลัยแบบซิ่งซิ่งแบบนี้เลยใครที่ชื่นชอบนะคะหรือว่าตามหาอยู่ให้รีบมาให้ไวเลยจ้ะ คอนโซลด้าหน้าสวยๆนะคะคอนโซลหน้าหน้าสวยๆค,ค, <c ans> คันนี้เนเน่บอกเลยแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนแอร์เย็นจริงๆนะคะใครที่อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาเดี๋ยวเนเน่จะพาไปเดินดูรอบคันนะคะรวมถึงห้องเครื่องด้วย <c ans> ว่าคันนี้นะคะมันสวยจริงหรือเปล่าตามเนเน่ไปดูต้องตามไปดูค่ะทุกคน <c ans> เราอย่าเชื่อที่เนเน่พูดเราต้องดูให้เห็นกับตาตัวเองค่ะเราต้องดูให้เห็นกับตาตัวเองก่อนอื่นเลยค่ะดูที่แม็กของรถคันนี้ก่อนเลย แม็กเนี่ยเอาใจสายแต่งสายซิ่งสุดๆเพราะว่าคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวแม็กคีอีนะนี่นะคะแม็กจะได้เป็นแม็กคีอีลออมาแบบนี้เลยนะส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยตัวถัอร์คันนี้นะคะจะเป็นคโครมเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคิ Q ้วมีมาให้นะคะส่วนฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวติดให้ใหม่นะคะรอบคันไปเลยนี่นะทรงลออแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบเนี่ยให้รีบมาให้ไวนะคะใครที่ชื่นชอบให้รีบมาให้ไวที่จะที่เปิดด้านหลังนะคะก็เป็นโคมียมีมไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้นะคะห้องเครื่องเนี่ยสวยหรือเปล่าน่าจับหน้าจองหรือเปล่านะจ๊ะมาใครที่บอกว่าเวลาดูรถเนี่ยต้องดูที่ห้องเครื่องงั้นวันนี้มาดูกับเน่เลยจ้ะฮึบเน่ ช่วงนี้ฝนตกนะจ๊ะก็อาจจะมีน้ำเฉอะแฉกันบ้างนะคะคันนี้คันหน้าเดิมๆค่ะทำไมถึงบอกว่าคันหน้าเดิมๆถึงรอยอาร์ดยังอยู่พี่ๆจ๋ารวมถึงรหัสนะคะของเขานะห้องเครื่องนะคะแห้งๆค่ะไม่มีไหลไม่มีเยิ้มน้ำมันเครื่องพวกนี้นะคะเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะของเหลวภายในเครื่องรวมถึงตัวกรองอากาศด้วยนะจ๊ะนี่ คันนี้นะคะใครที่สนใจนะรีบโทรเข้ามาให้ไวเลยค่ะ092651-5436 6 5 1 5 4น6หะคะ0926515436หรือถ้า Walk-in เข้ามาที่หน้าร้านแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลคันนี้นะคะเปิดโปรโจองแค่500บาทเท่านั้นนะ500บาทเท่านั้นรถปี2013ราคาแค่389,000บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาให้คุณได้เป็นเจ้าของวันนี้เนเน่ขอตัวลากันไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะคะสมชายคาเซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ